ครับสวัสดีครับผมหนุ่มรถเข็นครับ ครับสวัสดีปีใหม่ครับปีสองพัน ห้าร้อยหกสิบห้าครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกครับใหญ่เวียดได้ แม่ท้อง มาเปิดแพ็คคู่ครับเมื่อนี้ อ่าเป็นแม่ลูกที่เท่าไหร่ใหญ่เวียดแม่นี่
สามในท้อง
เป็นแม่ลูกสามในท้องอีกแม่นึงล่ะ อีกแม่นึงลูก
ลูกแรกลูกแรก
อีกแม่นึงเป็นลูกแรกเนาะเอา เปิดแพ็คคู่นี่เปิดไปหลายมันไหนยายเวท สิบสี่หนึ่งแสนสี่หมื่นต่อรองราคาได้เนาะ อ่าขอเบอร์โทร
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสอง
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสองเอาโทรมาต่อรองราคาบนไหนเด้อครับเดี๋ยวจะพาเบิ่งว่าบานนี้ครับ เอาแม่นี่ท้ายสูงหลายได้ยายเวทแม่นี่ ร้อยสี่สิบห้าสี่สิบห้าบวกเนาะ ร้อยสี่สิบห้าบวกอ่าเป็นแม่ลูกที่สาม ตำนี้ อ่าตำนี้นุ่มติงเนาะนุ่มติง จักติง สองสามติงใส่หันดากกันก้นแม่นี่มาเบิ่งกันนะยายเวทจักหน่อยเบิ่งครับพี่น้องนะครับเป็นว่าติง อ่าจะมีติงอยู่ ด้านหลังติงคูเอียหนึ่งอยู่ข้างๆครับ อ่าแม่นี่ก็เป็นแม่ลูกที่สามผสม ไม่เคลื่อนไหวครับแม่นี่ ไม่เคลื่อนมีใบมีหลอดคือกันครับถ่ายสูงร้อยสี่สิบห้าบวกเพิ่นรับประกันให้ ค้ำประกันม่านเดี๋ยวเบิ่งใบครับ ครับใบ
ประกันทุกถอน ทุกอ่านจบข้ามไม่หมด
หลอดครับ วันที่ผสม อ่างัวเขาก็ได้ สองเดือนครับผสมพันธุ์สองเดือนค้ำ
ตรวจแล้วตรวจแล้ว
เพิ่นค้ำประกันมาค้ำประกันม่านให้ครับ นี่ครับแม่นี่ก็ได้ความยาวความหนาครับความลึกแต่ว่าจะมี ขาตัวขาถอนมีบ่
รับประกันครับรับประกัน
รับประกันเบิดเนาะมีแต่นุ่มติงเนาะยายเวียดเนาะแม่นี่ มีแต่นุ่มติงครับแม่นี่เป็นแม่ลูกที่สามเดี๋ยวจูงยาม ย่างอ้อมจักบาทแน่ยายเวียดสามในท้องเนาะ นี่ครับเบิ่งครับความใหญ่ความหนาได้แน่นอนครับ อ่าแดงกะแดงกลางๆ บ่แดงคักปานไหนครับ นี่ครับเบิ่งแข้ง ขา ใหญ่ดีครับแข้งขาความหนาความลึกได้ครับเสียสะดืองาม บ่ยันบ่ย่านเกินไปครับแม่นี่ เพิ่นรับประกันท้อง รับประกันท้องรับประกันม่านให้ครับเพิ่นว่าเพิ่นตรวจแล้วเด้อครับพี่น้องเห็นบ่มันจะมีนมจริงอยู่ จักน้อยครับมี กะ แล้วแต่ผู้ถือผู้บ่ถือครับ คันมักกะจังโทรเข้ามา ต่อรอง ต่อรองกับเพิ่นได้ครับนี่ครับเบิ่งท่ายางครับเบิ่งท่ายาง อ่า ใหญ่ครับใหญ่ เบิ่งรถครับ
ลูกแรกมันจะน้อยลูกสองตัวเหลือขายหนีแล้ว
อ๋อมือนี่เป็นแม่ลูกแม่นวะแต่ว่าท้องทั้งสองแม่ อ๋อเป็นแม่ลูกครับเดี๋ยวเบิ่งลูกแรก นี่ครับ อ่าจูงไปพูดมานี่จูงไปอีกจังหน่อยนี่ครับเบิ่ง แข้งขาเพิ่นรับประกันเบิดครับอ่าเบิ่งการย่าง ประกอบการตัดสินใจผู้ใดมัก นี่ครับเป็นเป็นเป็นแม่ลูก ลูกกระท้องแม่กระท้องครับพี่น้อง
ลูกเขาก็สมได้
ลูกห้องกระสมบ่
เออลูก
อ่าลูกห้องกระสม อ่าลูกห้องกระสมครับ อ่าเดี๋ยวเอาลูกมาให้เพิ่นเบิ่งบานนี้ยายเวทเอาลูกมาให้เพิ่นเบิ่งนี่ครับนี่ตัวนี้เด้อครับเป็นแม่เดี๋ยวเบิ่งการใจลูกครับ ลูกแรกนี่เป็นลูกหลอดหรือลูกผสมโต
ลูกหลอด ไอ้ลูกสมโตซ้ำนี่ล่ะเบิ่งติล่ะ
เดี๋ยวครับมามาเบิ่งลูกแรกของแม่นี่ครับ นี่ครับลูกแรกนี่ ครับการใจลูกเป็นลูกสมโตเนาะ พึ่งผสมผ่านรอบ หรือว่าในผ่าน
พอแล้วสมที่ยิบเก้า
ยิบเก้าว่างหันนี่บ่
แม่น
โอ้
ก็เลยสมให้เลย
มันขึ้นกันเลยสมเลยว่าสั่นครับพี่น้องนี่ครับ
นั่นอย่างดี
อ่าท้ายสูงหลายปานใดเนี่ยจอมแม่นี่ เพิ่นประกันไว้ร้อยสี่สิบห้าบวกกันครับแม่นี่ครับ อ่าเป็นแม่สาวเพิ่ง ผสมได้สามสี่มื้อ นี่ครับ ลำโตก็ถือว่า ยาวดีอยู่ครับหนังหนาดีอยู่มีย่นมียับอยู่ แข้งขาก็ถือว่าใหญ่ครับ อ่าตำนี้บ่มีเนาะครับลูกนี่ ลูกนี่บ่มีตำนี้ครับเดี๋ยวยายจอมย่างย้ำ ยุงย้ำมาปีจักหน่อย ไอ้พี่น้องคนเบิ่งทายุงทายางเออเบิ่งลำโตครับพี่น้องก็ถือว่าสีแดงแดงก็แม่อยู่ครับจักหน่อย นี่ครับเป็นลูก เป็นลูกแรกของแม่นี่ครับนี่ครับเป็นลูกแรกของแม่นี่ นี่ครับนี่แม่เป็นลูกตัวแรกของแม่นี่ ลูกสองตัวเถิกอ่าแม่นี่ก็ผสม ได้สี่ห้ามื้อ นี่ครับเป็นผสมหดตัน นี่ครับใบ เดี๋ยวเบิ่งหลอดครับ นี่ครับใบหลอด ครบครับ
หมอผู้เดียวกันล่ะสมหมอติม
นี่ครับ ตำนี้นุ่มตอกนุ่มติงกับบ่มีคือแม่เนาะ นะแสดงว่าแม่นี่บ่จ่ายลูกนุ่มติงแสดงว่ามันก็เป็นเป็นบาง โตครับ บ่ทรงบ่ทรงลูกเนาะในในในตุ้มติงก็สิซ้ำฝีซ้ำไฟ คนเฮานี่แหละเนาะ เบิ่งครับเลี่ยมหญ้าดีครับแม่นี่เพิ่งผสมครับพี่น้อง เพิ่นเปิดไว้
แสนสี่
หนึ่งแสนสี่หมื่น ต่อรองราคาได้ครับนี่ครับเป็น
ไปรุ่นเอา
เป็นแม่ลูกอ่าส่วนแม่นี่ก็เอาไปรุ่นเอาเด้อครับพี่น้องเพิ่นว่า ถึงผสมได้สี่ห้ามื้อ เอาไปรุ่นเอาครับ นี่ครับ แข้งขาก็ถือว่าโอเคซีดก็งามคือกันครับกับแม่เลย กินเล่มหญ้าดีเป็นยังครับ เนื้อหนังก็ดีน้ำ นี่ครับเพิ่นเปิดไว้หนึ่งแสนสี่หมื่นต่อรองราคาได้ครับ ครับ ครับเป็นลูกแม่นี่แม่นี่ก็ ถึงใหญ่ถึงยาวครับ แม่ก็ใหญ่ดีครับแข้งขา ใหญ่ครับไผมักของใหญ่ก็ ต้องแม่นี่แหละครับผมว่า
ส่งฟรีร้อยโลคือเก่า
อ่ะส่งฟรีร้อยกิโลพร้อมบ่โอ้ ปีใหม่ ปีแรกแหกหมานครับเพิ่นส่งฟรีพร้อม หนึ่งร้อยกิโลส่งฟรีครับ โทรเข้ามาต่อรองราคาหรือจะเข้ามาเบิ่งตัวจริงอยู่บ้านโนนสูงตำบลหน้าเวียงอำเภอเสนาไนิคมจังหวัดอำนาจเจริญครับ เดี๋ยวไงจอมจุงมาให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งอีกแน่ลูกนี่ จุงยาง มาอีกจักหน้อยให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งอีกจักหน่อย
โอ้โหแต่ละตัวนะ
อ่าแม่นี่ยืนไว้นี่นะเดี๋ยวสุดท้ายอีกอยู่เดี๋ยวให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งอีกอยู่มายืนโซ่เบิ่งกับแม่เบิ่งกระดู
มาเบิ่งแน่ลูก
อ่า เบิ่ง นะครับอ่าตายางแข้งขาดีอยู่ครับ ตำหนิบ่มีเพิ่นรับประกันตำหนิทั้งสองตัว อ่ามีตำหนิยินดีขึ้นได้
เอาช้อนหญ้าอยู่
นี่ครับ จูงมาอีกจูงมาอีกนะมาใกล้ๆอีกจักหน่อย อยากไกลจักหน่อย
ช้อนหญ้าอยู่
นี่ครับอ่าเบิ่งท่ายืนเสิร์ชแม่ลูกกับลูกครับเนี่ยครับเบิ่งท้ายสูงร้อยสี่สิบห้าบวก เพิ่นรับประกันให้ครับแม่ก็มีนะผมว่าร้อยห้าสิบขันแม่ แต่ว่าเพิ่นเว้าต่ำไว้ซื่อๆครับนี่ครับเป็นแม่ลูก นี่ครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่นี่ครับ ง่ายดีครับพี่น้องง่ายดีหายห่วงเลยครับเพิ่นรับประกันตำหนิทั้งสองแม่ เป็นงัวคอกเดียวกันครับนี่ครับ
อย่าลืมว่าแม่มีติงได้อล่ะปฏิว่า
ครับนุ่มมีติงครับนุ่มนุ่มก็บอกอยู่บอก เอ่อต้นคลิป เอาเอาเบอร์โทรอีกแน่ไงเวท
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสอง
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสองครับโทรเข้ามาต่อรองราคาครับไงเวทได้ครับ นี่ครับโทรเข้ามาต่อรองราคากับเพิ่นได้ไผมักจังใดเพิ่นส่งฟรีร้อยกิโลคือเก่าครับ คลิปแรกแหกหมานของปีนี้ครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ช่อง YouTube หนุ่มรถเข็นน้ำครับ เมื่อต่อไปเดี๋ยวมาเปิดราคาไม่อีกครับเดี๋ยวไงเพิ่นได้มาอีกก่อนครับนี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
กินหญ้าจักบาทแน่เขา